ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่อเอามาเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคย วันนี้เฮียช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างลูตันทาวน์พบเชลซี ในศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษในเวลาตีสองสิบห้านาที ลูตันทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี โดยเจ้าบ้านลูตันทาวน์ฟอร์มของพวกเขาอยู่ในระดับมาตรฐานที่ดี สิบ เกมหลังสุดจากทุกรายการสามารถเก็บชัยมาได้ถึง เจ็ด เกมด้วยกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเชลซี ผลงานของพวกเขาอยู่ในระดับมาตรฐานที่ดี สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้น มองดูแล้วคู่นี้สูสีครับ แต่เทไปทางเชลซีมากกว่า เฮียช้างเรามากฟันธง เชลซีมีเฮแน่นอน จัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ